เพจทางการของวงคาราบาวได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวการเสียชีวิตของจ่าเอกอำนาจลูกจันทร์หรือเป้าคาราบาวมือกลองคนแรกของวงค่ะซึ่งเสียชีวิตด้วยอาการเส้นเลือดในสมองแตกที่โรงพยาบาลกลางเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมโดยมีคนในวงการบันเทิงและแฟนเพลงแสดงความอาลัยผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์จำนวนมาก เป้าคาราบาวเข้าร่วมวงคาราบาวในฐานะมือกลองและเพอร์คัชชันในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ในชุดทอทหารอดทนถือเป็นมือกลองมากความสามารถคนหนึ่งของเมืองไทยค่ะ หากตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป้าคาราบาวได้ล้มป่วยเป็นอัมพฤกษ์จากการผ่าตัดหมอนรองกระดูกต้นคอและทำบอลลูนหัวใจทำให้แขนไม่มีแรงไม่สามารถตีกลองได้และต้องเข้ารับการรักษาต่อเนื่องโดยเพื่อนๆร่วมวงการเพิ่งจัดคอนเสิร์ตระดมทุนช่วยเหลือไปเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา โดยในวันนี้จะมีพิธีรดน้ำศพที่ศาลาหกวัดลาดพร้าวเวลา สิบหกนาฬิกาและมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ